ผิวเกียมไม้ เงินมา โล เดี๋ยวโทรกลับไลฟ์สดไลฟ์สดใช่มีอะไรป่ะโอเคโอเคครับครับครับ เอา เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อก่อนนักร้องรักเมียชาวบ้าน เดี๋ยวนี้ชาวบ้านรักเมียนักร้อง ไปไปมามา ภรรยาฉันเกิดตั้งท้อง เอ๊ะลูกนักร้องหรือว่าเป็นลูกชาวบ้าน มันน่าสงสัยลูกใครกันว่า ดูหน้าดูตาไม่มาทางฉัน คุณหมอบอกฉันเป็นหมัน น่าอัศจรรย์ เมียฉันอยู่ๆก็ท้อง แต่งงานกันมา มาแล้วนะ เป็นนักร้อง เธอบอกกับฉัน ช่วยกันหาเงินหาทอง สร้างบ้าน หยุดที่จุดน้องเลิกร้องเพลงเธอ เรื่องที่มันเกิดนึกว่าเราฝัน เจ้าไม่ต้องทุกข์เรื่องลูกรักเหมือนลูกฉัน อยู่เย้าเฝ้าบ้าน ทำงานเลี้ยงเอ โอเค นะ โอ้ย โอเคมาแล้ว โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้วันอังคารที่29แล้วนะครับ29แล้วนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับขออนุญาตเจ้าของกลุ่มทั้งหลายนะครับผมขออนุญาตแชร์ลงกลุ่มนะครับนะอย่าบล็อกผมนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับพบกับการไลฟ์สดของบริษัท Yaiyon เซอร์วิส24จำกัดนะครับ และผมนะครับพบกับผมตีนะครับ ขอความกรุณาเจ้าของเพจต่างนะครับ
อย่าสีหน้าออก
หนึ่งนะครับขออภัยมายังเสียงมาเหมือนเดิมหรือยังนะครับ เสียงกลับมาเหมือนเดิมไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ได้ยินไหมครับ มาแล้วนะครับ โอเคต้อง มาเหมือนเดิมไหมครับเสียงกลับมาไหมครับ โอเคไหมเอ่ย เสียงกลับมาแล้วนะครับ ไม่มีสะดุดไม่มีก๊อกแก๊กไม่มีอะไรนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับขออนุญาตเจ้าของเพจต่างๆนะครับผมขออนุญาต แชร์ลงกลุ่มนิดนึงนะครับ วันนี้กลับมาพบกับการไลฟ์สดของเต็นท์รถ Yaiyon นะครับบริษัท Yaiyon เซอร์วิส24จำกัดนะครับพบกับผมตีนะครับ วันนี้อย่างที่เคยเรียนไว้นะครับทุกวันอังคารนะครับเราจะมี การแชร์ความรู้นะครับแบ่งปันความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเรื่องความรู้ การดูแลรักษารถยนต์นะครับนะ การดูแลรักษารถยนต์ต่างๆนานานะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอความกรุณานะครับ เสียงโอเคนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ขอความกรุณาทุกท่านนะครับวันนี้อย่างที่เคยเรียนไว้นะครับทุกวันอังคาร เราจะมีการแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนะ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอาจจะให้ได้ มีประโยชน์นะครับกับ ผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันอังคารนี้นะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะสิ้นเดือนแล้ว ใกล้จะถึงวันที่เราจะต้องลุ้นกันอีกแล้วนะครับสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับแต่อย่าพึ่งนะครับใกล้แล้วครับวันที่1กรกฎาคมนะครับต้นเดือนนี้ก็คือภูเก็ตเราจะเปิดแล้วนะครับ จะเปิดแล้วนะครับ โอเคนะ รอสมาชิกสักครู่นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีทั้ง4ท่านนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อย่างที่เรียนไว้นะครับทุกวันอังคารผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ ต่างๆนานาเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์นะครับ ไปตามสภาพต่างๆนานานะครับไม่ว่า ท่านจะเป็นรถใหม่รถเก่ารถมือสองรถป้ายแดงอะไรยังไงประมาณนี้นะครับการดูแลรักษาเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับที่ ท่านจะดูแลรักษารถนะครับนะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตรอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับนะ รอสมาชิกนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผม เก็บความเรียบร้อยของตัวเองก่อน สวัสดีทั้ง5ท่านนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับนะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับวันอังคารนี้นะครับวันอังคารนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเค วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้นะครับมาบอกเทคนิควิธีการนะครับดูแลรถยนต์นะครับดูแลรักษารถยนต์สำหรับทุกท่านที่จำเป็นจะต้อง จอดรถกลางแดดนะฮะก็คือ เป็นวิธีการดูแลสีของรถยนต์ นะครับนะสำหรับ ท่านที่จำเป็นจะต้องจอดรถกลางแดดประจำนะครับนะมันก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับไม่กี่ข้อครับไม่ได้ยากไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายนะครับนะ สำหรับคนรักรถทั้งหลายนะครับผมเชื่อได้ว่าการ ความเงางามของสีตัวถังรถเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับ ผู้ชมท่านใดที่ค่อนข้างที่จะรักรถนะครับใช้คำนี้นะครับว่ารักรถนะครับเพราะรถก็คือเป็นสิ่งเหมือนสิ่งที่จะเชิดหน้าชูตาของเราเนาะก็คือแบบ ไปไหนแล้วเจอคนถึงแม้จะเป็นรถเก่าก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าสีเอยสีของ body รถเอยยังแววยังเงาอยู่เนี่ยนะครับเพื่อนก็ต้องถามว่าเอ้ยมึงดูแลรถยังไงอะไรประมาณนี้นะครับว่าทำไมรถถึงได้เงาดีอะไรดีนะครับนะ การจอดรถ กลางแดดเป็นประจำนะครับเป็นประจำนะครับ ถามว่ามีผลเสียไหมครับ รถกระบะเข้ามาใหม่มีครับมีครับมีรถกระบะเข้ามาหลายคันเลยนะครับนะของผมมี ผู้ชมถามมานะครับว่ามีรถกระบะเข้ามาใหม่บ้างไหมผมมีครับมีรถกระบะเข้ามา2-3 คันเลยนะครับนะรถกระบะใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้มี สนใจก็คือติดต่อทัก inbox ได้เลยนะครับทัก inbox เพจได้เลยนะครับนะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับนะจะมีเจ้าหน้าที่คอย อำนวยความสะดวกให้นะครับแจ้งรายละเอียดให้นะครับนะมีนะครับรถใหม่เข้ามาแล้วนะครับรถกระบะใหม่ๆเลยนะครับนะ ถามว่าย้อนกลับไปนะครับในเรื่องของการจอดรถตากแดดนะครับนะถามว่าการจอดรถตากแดดเป็นประจำเนี่ยครับมีผลเสียไหมครับมีผลเสียกับการกับรถเราไหมผมตอบเลยนะครับนะว่ามีแน่นอนครับการที่จะจอดรถตากแดดไว้เป็นเวลาประจำเป็นเวลานานๆนะครับนะคือมีผลเสียกับ ในเรื่องของสีรถแน่นอนนะครับยังไม่เท่านั้นนะครับยังรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ภายในรถเรานะครับนะมันก็จะส่งผลเสียด้วยนะครับผมเคยเอามาแชร์ในเรื่องของการจอดรถตากแดดนะครับว่าท่านจะต้องทำเคยบอกแล้วนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่มันอยู่ภายในรถเนี่ยมันจะมีผลเสียนะครับนะโดยผลเสียเนี่ย ยังไม่แสดงอาการครับณปัจจุบันสมมุติว่าท่านจอดปุ๊บแล้วก็จะเกิดขึ้นณขนาดนั้นเลยไม่ใช่นะครับก็คือการจอดรถตากแดดเป็นระยะเวลานานๆและบ่อยๆเนี่ยมันจะส่งผลเสียทางภายหลังนะครับนะ ส่งผลกระทบมาให้เราภายหลังนะครับนะ คือ มันก็แล้วแต่นะครับนะว่าด้วยพื้นผิวสภาพสีผิวของรถของเราเป็นยังไงนะครับบางท่านบางคันก็อาจจะนิดหน่อยนะครับสีอาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับแต่บางคันสีอาจจะต้อง drop ไปเยอะถึงแม้กระทั่ง แลกเกอร์ลอกเลยนะครับถ้าอย่างนั้นก็ต้องเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมในการดูแลรักษาใหม่นะครับนะ ค่อนข้างที่จะ สิ้นเปลืองนะครับสิ้นเปลืองทีนี้ผมจะมาบอกวิธีการดูแลรักษา รถยนต์สำหรับท่านที่จะต้องจอดรถตากแดดเป็นประจำนะครับและจอดตากเป็นระยะเวลานานๆนะครับนะโอเคก็คือ ทำอย่างไรครับในเมื่อเราจำเป็นจะต้องจอดรถตากแดดนะครับนะวิธีแรกเลยนะครับนะการแก้ปัญหาตรงนี้นะฮะบางที มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับการที่เราจะจอดรถตากแดดเนี่ยนะฮะมันจำเป็นจริงๆที่เราจะต้องจอดรถตากแดดนะครับเพราะ ในเรื่องของสถานที่จอดไม่เอื้ออำนวยนะครับนะเราจะไป หาที่จอดบางท่านทำงานอยู่ตรงที่ตรงนี้ซึ่งมีที่จอดรถใกล้ๆแต่ตากแดดแต่ บางทีไปจอดไกลมากไกลหูไกลตาซึ่งมีที่ร่มแต่มันก็ไม่เหมาะไม่ควรนะครับนะวิธีแรกนะครับกับการที่เราจำเป็นจะต้องจอดรถตากแดดนะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยก็คือหนึ่ง เราหาผ้าคลุมรถครับ นะฮะผ้าคลุมรถนะฮะแต่ว่าเรื่องผ้าคลุมรถเนี่ยผมแนะนำถ้าสมมุติว่าท่านจอด ที่ท่านจะต้องไปทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่สะดวกนะครับอาจจะไม่สะดวกอาจจะต้องใช้เวลาในการคุมการเปิดการอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงอาจจะต้องใช้แรงใช้อะไรยังไงแต่แนะนำสำหรับท่านที่ อยู่บ้านจอดรถไว้ในบ้านแล้วจำเป็นจะต้อง คือไม่ได้เอารถจอดเข้าในบ้านนะครับจอดกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยท่านหาผ้าคลุมรถนะครับมาคลุมไว้นะครับทีนี้ผ้าคลุมรถในณปัจจุบันนะมีหลายเกรดนะครับหลายเกรดหลายมาตรฐานครับ มีหลายแบบมากมันอยู่ที่ท่านเลือกดูนะครับเลือกหาดูว่าท่านต้องการแบบไหนนะครับแบบดีหน่อยก็หนาหน่อยก็แพงหน่อยนะครับแบบ safe safe บางหน่อยถูกราคาก็มีครับถูกตังก็มีนะครับแล้วแต่เลยนะครับนะก็คือ มันจะมีหลายแบบหลายประเภทให้ทุกท่านได้เลือกนะครับสำหรับผ้าคลุมรถเนี่ยนะฮะนะ ท่านก็เลือกตามความต้องการของท่านได้เลยนะครับนั่นคือวิธีแรกในการที่จะดูแลรักษารถนะครับข้อที่2ก็คือพยายามล้างรถอย่างสม่ำเสมอครับนะล้างรถอย่างสม่ำเสมอนะครับก็คือ การที่เราจอดรถตากแดดนานๆเนี่ยนะฮะบางทีแสงแดดต่างๆเนี่ยมันก็กัดกร่อน สีของรถไปอยู่แล้วนะครับนะมันยังรวมถึงในเรื่องของ มาลงแมลงอะไรต่างๆที่มาเกาะรถเรานะครับนะมันจะกัดกร่อนกัดกินสีลงไปนะครับนะจะทำให้เป็นคราบต่างๆนานาผมแนะนำให้ท่าน ล้างรถบ่อยๆนะครับนะพยายามล้างรถบ่อยๆนะครับนะ เพื่อหนึ่งเลยก็คือ ล้างชำระคราบต่างๆนะครับสองก็คือรถท่านจะได้แบบดูใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับนะเป็นการถนอมสีผิวอย่างหนึ่งนะครับสีผิว เขาเรียกอะไรผิวสีของรถยนต์ท่านอย่างหนึ่งสำหรับการล้างรถบ่อยๆเนี่ยนะครับน้ำยาก็อย่างที่บอกนะครับณปัจจุบันมีหลายประเภทหลายแบบหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะครับนะท่านก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกนะครับนะก็คือล้างรถบ่อยๆนะครับข้อที่3ก็คือ การขัดเคลือบสีรถครับการเคลือบสีรถนะฮะผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นำมาวางสู่ท้องตลาดณปัจจุบันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วเอยนะครับ การเคลือบเงาเอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีอยู่หลายอย่างครับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมาในณปัจจุบันนะครับแล้วแต่ความสะดวกความ คล่องของทุกท่านนะครับแต่ว่าก็คืออย่างเช่นการเคลือบแก้วอย่างเงี้ยมันก็จะมี ราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าการเคลือบเงาธรรมดานะครับนะท่านก็หาลองดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหน เหมาะกับท่านนะครับก็คือหามาใช้หามาเคลือบสีรถไว้นะครับ ข้อถัดมาก็คือการขัดเคลือบขัดสีครับไม่ใช่ขัดเคลือบขัดสีรถนะครับรถเนี่ยนะฮะพอ เราใช้ไปนานๆเนี่ยนะฮะหน้าเลกเกอร์นะครับมันค่อนข้างที่จะเจออะไรมาไม่มากมายไม่ว่าจะเป็นแดดเป็นฝนเป็นแมลงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรก็แล้วแต่คราบต่างๆนานาก็คือมันจะอยู่ที่ชั้นเลกเกอร์นะฮะผมแนะนำให้ท่านขัดสีออกนะครับคือขัดสีในที่นี้จริงๆไม่ได้คำว่าขัดสีหายไปนะคือเขาเป็นการขัดหน้าเลกเกอร์นะครับให้มันค่อนข้างที่จะเงาอยู่ตลอดพอขัดปุ๊บเขาก็อาจจะเคลือบเงาให้พอเคลือบเงาก็คือเป็นการรักษา สีผิวของรถผิวสีของรถ ในชั้นหนึ่งแล้วนะครับในสำหรับตัวนี้นะครับการขัดสีนะครับ <coughs> ข้อถัดมานะครับสำคัญเลยครับเนี่ยณปัจจุบันทุกคนจะ รถทุกคันแทบรถทุกคันจะต้องมีนะครับในเรื่องของการติดฟิล์มกรองสีกรองแสงไม่ใช่ฟิล์มกรองสีฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับถามว่าติดทำไม ติดเนี่ยคือเพื่อที่เราจะป้องกันอุปกรณ์ภายในรถนะครับภายในห้องโดยสารให้ไม่โดนแดดโดยตรงนะครับไม่โดนแดดโดยตรงนะครับ โดยเฉพาะพวกหนังเบาะเอยเบาะที่เป็นหนังเอยหน้าคอนโซลเอยคอนโซลหน้าเอยอะไรเอยประมาณนี้นะครับชั้นเก๊ะต่างๆที่อยู่ภายในรถเนี่ยนะฮะถ้าเรามีการกรองแสงเข้าไปไม่ให้แสงแดดโดน 100% เนี่ยนะฮะมันจะเป็นการถนอมอายุเพิ่มอายุการใช้งานนะครับถนอมสิ่งเหล่านั้นไปในตัวนะครับ ก็คือจะยืดอายุการใช้งานของสิ่งนั้นไป ได้ระยะเวลายาวๆเลยนะครับนะท่านเคยสังเกตไหมครับบางทีท่านเปิดเจอรถบางคันแล้วแบบว่าคอนโซลหน้าเริ่มแตกลายงาเริ่มหนังเบาะเริ่มแตกอะไรประมาณนี้นะครับนั่นแหละฮะก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ว่า เจ้าของรถท่านนั้นเขาจอด ตากแดดเป็นระยะเวลานานๆและจอดบ่อยๆนะครับนะฉะนั้นท่านจะต้องป้องกันนิดนึงนะครับติดฟิล์มกรองแสงนี่ก็สำคัญนะครับช่วยลดอุณหภูมิในห้องโดยสารด้วยนะครับเวลาท่านเปิดแอร์อะไรแอร์เนี่ยแอร์จะได้ไม่ทำงานหนักมากไปนะครับนะข้อถัดมานะครับข้อที่6ก็คือ สำคัญเลยถ้าท่านพยายามหาที่จอดในร่มครับถ้าท่านสามารถจะจอดในร่มได้นะครับเดินไกลหน่อยอะไรหน่อยแต่ก็คือต้องดูด้วยความปลอดภัยนะครับนะว่ามีเขาจอดกันเยอะไหมมีคนดูแลไหมมีอะไรไหมนะครับท่านก็ต้อง สังเกตนิดนึงนะครับนะก็คือพยายามหาที่จอดในร่มนะจะเป็นการดีที่สุดนะครับนะ ก็คือไม่ต้องจอดกลางแดดอาจจะเดินไกลหน่อยอย่างที่เรียนไปนะครับก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วกันนะครับสวัสดีทั้ง7ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ นั่นนะฮะก็คือ6ข้อนะครับง่ายๆครับกับการดูแลรักษา สีของรถยนต์นะครับสำหรับท่านที่จำเป็นจะต้องจอดรถตากแดดเป็นระยะเวลานานๆและจอดรถตากแดดบ่อยๆทุกวันเลยครับประมาณนี้นะครับก็มีประมาณ6ข้อก็คือผมทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ข้อที่1ก็คือหาผ้าคลุมรถมานะครับ ก็คือพยายามคลุมไว้นะครับอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับก็คลุมไว้นะครับนะข้อที่1นะ ข้อที่2ก็คือในเรื่องของการล้างรถนะครับพยายามล้างบ่อยๆนะครับนะ ผลิตภัณฑ์ แชมพูล้างรถเนี่ยนะปัจจุบันออกมาเยอะมากนะครับท่านก็เลือกซื้อเลือกหาเอานะครับว่าเหมาะกับท่านเหมาะกับรถท่านอย่างไรอะไรประเภทไหนเหมาะกับรถท่านนะครับนะข้อที่3ก็คือเคลือบ สีรถนะครับนะณปัจจุบันมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วเอยเคลือบเงาเอยนะครับแล้วแต่ความสะดวกของทุกท่านเลยนะครับพยายามเคลือบไว้ บ่อยๆนะครับนะสัก3เดือน6เดือนทีนึงอะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อเป็นการรักษา สีผิวสีของรถท่านนะครับนะข้อถัดมาก็คือถ้ารู้สึกว่าสีมัน drop ลงไปนะครับพอสมควรมันเริ่มเห็นคราบสกปรกอย่างสีขาวเนี่ยครับจะเห็นชัดนะครับวันที่เราออกรถใหม่ๆขาวจั๊วะครับพอใช้ไปสัก 2-3 ปีจะเกิดเขาเรียกว่าขาวเหลืองๆและจะมีเหลืองเหลือบๆนะครับแนะนำให้ท่านขัดสีนะครับมันก็จะกลับมาขาวเหมือนเดิมพอขัดสีเสร็จก็เคลือบเงาลงไปเลยนะครับนะเป็นการถนอมสีผิวอีกทีหนึ่ง ข้อที่5ก็คือติดฟิล์มกรองแสงนะครับติดฟิล์มกรองแสงที่กระจกของท่านนะครับแล้วแต่ความถนัดนะครับความสะดวกนะครับว่าท่านจะติดประมาณไหน เบอร์อะไร ความเขาเรียกอะไรนะความกรองแสงเท่าไหร่นะครับ60 40 80แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับนะสำหรับในเรื่องของการติดฟิล์มกรองแสงนี่ก็สำคัญนะครับข้อที่6ก็คือพยายามหาที่จอดรถที่มันเป็นที่ร่มนะถ้าหาได้นะแต่ถ้าหาไม่ได้ก็คืออย่างที่ผมเรียนไปเลยครับ5ข้อนี้พยายามกลับมาทำไปก็จะเป็นการถนอมสีผิวของท่านระยะเวลา ใช้ได้นานๆนะครับ อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมที่ผมเรียนไปนะครับการดูแลรักษา รถที่จำเป็นจะต้องจอดรถตากแดดนานๆนะครับนะ6ข้อนี้คือไม่ยากเลยนะครับผมเชื่อได้ว่าหลายๆท่านก็คือ สำหรับท่านที่รักรถก็คือพยายามดูแลอย่างที่ผมเรียนไปอยู่แล้วนะครับก็คือในเรื่องของการดูแลรักษารถในเรื่องของ ล้างรถอะไรแบบนี้ครับอย่างผมเองก็ ปกติผมก็จอดรถอยู่กลางแดดอยู่ประจำนะครับนะเดี๋ยวจอดที่บ้านนี้ก็จอดกลางแดดผมก็นั่นแหละฮะวันไหนไม่ขี้เกียจก็เอาผ้ามาคลุมซะ แต่ถ้าวันไหนขี้เกียจก็ ไม่คุ้ม <laughs> ขี้เกียจก็ไม่คุ้มนะฮะแต่แนะนำนะครับว่าถ้า นั่นก็หาผ้าคลุมรถไว้หน่อยนะครับนะ เพราะณปัจจุบันสำคัญแดดณปัจจุบันแรงแรงนะค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยครับ ก็คือท่านลองนึกดูนะครับเที่ยงๆเนี่ยท่านลองไปยืนกลางแดดสัก ไม่ต้องมาก5นาทีพอผมให้ท่านยืน5นาทีพอผมเชื่อได้เลยว่าร้อนแบบร้อนเผาๆเลยนะ ผมเองยังร้อนเลยครับแล้วท่านลองนึกดูนะครับว่ารถมันจะร้อนขนาดไหนนะครับเอาไปจอดกลางแดดนะครับนะ นั่นก็คือ6วิธีนะครับ6วิธีการดูแลรักษารถยนต์นะครับสำหรับ ทุกท่านที่จำเป็นจะต้องจอดรถกลางแดด บ่อยๆนะครับนะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้อย่างที่บอกครับบางท่านก็บอกเอ้ยถ้ามันมีที่จอดในร่มกูก็จอดในร่มแล้วสิใช่ครับ ก็สำหรับท่านที่ไม่มีนะครับไม่สามารถจะหาที่จอดในร่มได้นะครับท่านก็ พยายามทำตามที่ผมแนะนำไปนะครับ6ข้อนี้นะครับนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับว้าว แป๊บหนึ่งอ๋อเมื่อกี้มีพี่ท่านหนึ่งถามมาเรื่องของมีรถกระบะบ้างไหมไปดูคร่าวๆไหม เดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆครับคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยมานำเสนอให้แบบชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะ พาไปดูคร่าวๆครับ ว่าถามว่ามีรถเข้ามาไหมมีครับใหม่เลย ได้ยินไหมครับเสียงยังโอเคไหม เสียงยังดังอยู่ไหมครับ มันอาจจะมีก๊อกแก๊กนิดนึงนะครับด้วยอุปกรณ์เรานะครับ ออกแล้วนะเสียงออกนะปกตินะโอเคนี่นะฮะ สวัสดีทั้ง7ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคเสียงเป็นปกติแล้วนะ นี่ เมื่อกี้มีพี่ท่านหนึ่งเขาถามเข้ามานะครับ มีรถใหม่ๆไหมนี่ผมมีเลยครับ นี่ นะฮะ มีทั้งขาวมีทั้งดำเลยครับสำหรับรถในตำนานนะครับ Toyota Vigo นะครับเป็นแชมป์นะครับ4ประตูนะครับของผมมี4ประตู2คันเลยนะครับ มีสีตลาดทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับ สองรุ่นนี้ค่อนข้างสองคันนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ค่อนข้างที่อย่างที่เรียนไปนะครับ เขาชื่อรุ่นเขาคือแชมป์ครับ Toyota Vigo แชมป์นะครับตัวนี้นะเป็นแชมป์จริงๆนะครับขึ้นชื่อในเรื่องของความประหยัดนะครับความสมรรถนะรถนะครับในเรื่องของการประหยัดนี่ขึ้นชื่อเลยนะครับ จึงได้ชื่อว่าแชมป์นะครับของผมมีตัวนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับตัวนู้นเป็น 4 ประตู สีขาวนู้นเป็น 4 ประตู เกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 นะครับนะสองตัวนี้ออปชั่นคือตัว G ทั้ง 2 ตัวเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยพรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมานำเรียน รายละเอียดให้ชัดๆชัดๆให้ทุกท่านเลยนะครับนะสำหรับ รถสองคันนี้ไม่ใช่แดดมันจ้า พอแดดมันจ้าแล้วมันแบบโอ้โห มันจะมึนๆครับพอเจอแสงแดดเป็นพวกมนุษย์ค้างคาวนะครับ แต่ไม่ค้างคืนนะครับนะมนุษย์ค้างคาวนะ พอเจอแสงแดดนี่แบบแดกคูล่าแบบโอ้ย นะเนี่ยนะฮะสองคันนี้นะครับแล้วผมยังมีเดี๋ยวนะ ผมนึกก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อผมมีรถกระบะตอนเดียวนะฮะสายบรรทุกนะครับ สายทำงานเลยนะครับ มีตู้แห้งอยู่คันหนึ่งด้วย นะรถกระบะตอนเดียวผมยังมีนะสำหรับสายกระบะนะครับ ยังมีอยู่นะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ดูดีกว่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเรื่องของการที่ผมจะนำเสนอรถบ้างแล้ว เพราะว่า ช่วงนี้ก็คืออย่างที่บอกครับก็คือรถมันไม่ค่อยได้เข้ามาใหม่ๆ แต่ว่าเนี่ยพอมันเข้ามาก็ไม่ทันนะครับ ผมก็ไม่ทัน มานำเสนอทุกท่านนะครับ อยู่ๆอ้าวขายแล้ว อยู่ๆอ้าวขายแล้วนะฮะรถบางคันนะครับ ขายไวมากเลยนะครับนะสำหรับเนี่ยเดี๋ยว2คันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับว่า สเปครถเป็นยังไงนะครับเผื่อถูกตาต้องใจพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังจะหารถนะครับ ผมการันตีเลยนะครับ2คันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาแล้วผมเชื่อได้เลยว่าอยู่ไม่นาน สเปค2คันนี้นี่ตรงสเปคมากนะครับ เป็นสเปคที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านหาอยู่นะครับนะสำหรับรถ 4 ประตูนะครับณปัจจุบันรถยนต์ 4 ประตูเนี่ยกระบะ 4 ประตูเนี่ยเป็นกระบะอเนกประสงค์นะครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานนะครับนะ ผมเชื่อได้เลยว่า 2 คันนี้อยู่ไม่นานแน่นะฮะเดี๋ยวมีลูกค้าแน่นอนครับสำหรับเนี่ยอย่างที่เห็นไปนะครับ ติดป้ายขายไว้ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์อย่างเดียวเลยนะครับนะเอาไว้เป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมานำเสนอจะบอกรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ สวัสดีทั้ง 7 ท่านนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ นะวันนี้นะครับสำหรับในเรื่องของความรู้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอย่างที่ผมเรียนไปในเรื่องของ ทุกท่านที่จำเป็นจะต้องจอดรถกลางแดดนะครับนะก็มีวิธีการดูแลรักษานะครับเป็นสิ่งที่ง่ายๆนะครับทำกันง่ายๆนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับนะไม่มากก็น้อยนะหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะเพราะบางทีเราก็ อย่างที่บอกครับเราอยู่ในจุดนี้นะครับในจุดของการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับสำหรับบริษัท Yaiyon เซอร์วิส 24 เรานะครับถ้าเรา มีสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับกับผู้ชมทุกท่านเราก็พยายามจะนำมานำเสนอนะครับนะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ขอความเห็นใจขอความเมตตาอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับนะสำหรับ ท่านที่ไม่เคยเข้ามาดูนะครับผมขอรบกวนนะครับขอความกรุณากดติดตามเพจไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับนะเผื่อวันนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับท่านแต่เผื่อวันใดวันหนึ่งนะครับนะเผื่อวันใดวันหนึ่งข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่ผมแชร์ไปอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านก็ได้นะครับนะหรือเผื่อวันใดวันหนึ่งท่านอยากจะได้รถเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแล้วผมมีรถที่ตรงตามสเปคท่านตรงตามใจที่ท่านอยากได้อยู่ท่านจะได้เป็น คนแรกๆที่เข้ามาดูนะครับนะตามคอนเซปต์ของเราเลยนะครับการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองของเราเนี่ยครับตามคอนเซปต์ของเต็นท์เราเลยก็คือได้หมดนะครับได้หมดต้อง Yaiyon นะครับนะทุกปัญหาของท่าน มันไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับนะเราสามารถจะจบปัญหาตรงนั้นให้ได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะหาซื้อรถยนต์มือสองเอาไว้ใช้งานนะครับนะมาที่ Yaiyon ได้เลยนะครับนะผมการันตีเลยว่าทุกปัญหาที่ท่านมองว่าเป็นปัญหาแต่สำหรับ Yaiyon เราไม่ใช่ปัญหาครับนะได้หมดต้อง Yaiyon นะครับตามคอนเซปต์นี้เลยนะครับนะอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะหารถยนต์มือสองเอาไว้ใช้งานนะครับผมแนะนำที่ Yaiyon เซอร์วิส 24 จำกัดนะครับนะเต็นท์ของเรานะครับ ขายรถตามคอนเซปต์เลยครับได้หมดต้อง Yaiyon นะครับไม่ว่าหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่จะขายรถนะครับ อยากจะขายรถนะครับผมอยากจะวิงวอนให้ท่านลองเช็คราคากับ Yaiyon เราก่อนนะครับนะว่าเราซื้อแรงซื้อแพงจริงหรือไม่นะครับนะลองดูนะครับลองเข้ามาเช็คราคากันก่อนได้นะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะก็โดยประมาณนะครับ เวลาพอประมาณนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลที่แชร์ไปเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับนะไม่มากก็น้อยนะครับขอให้เป็นประโยชน์นะครับนะในเรื่องข้อมูลต่างๆนานานะครับนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมตีนะครับและบริษัท Yaiyon เซอร์วิส 24 จำกัดของเราเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับทุกๆวันเลยครับยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับเราจะมีการไลฟ์สดกันนะครับ สำหรับ ในเรื่องของ การแชร์ความรู้เก็บความรู้อะไรต่างๆนานานะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับแล้วก็สอดแทรกด้วยการนำเสนอรถยนต์ต่างๆนานาด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ